วันนี้กับ ห้า วิธีล้างพิษไตแก้ไตเสื่อมได้ด้วยตัวเองนะคะ มีวิธีอะไรบ้าง ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ตามพี่กานต์ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วย วันนี้เนี่ยพี่กานต์ได้รวบรวมนะคะ ห้า วิธีที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการล้างพิษไตนะคะ แก้ภาวะไตเสื่อมนะ ในหลายๆคนที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วพบว่า เอ๊ะ ทำไมค่าการทำงานของไตของเราเนี่ยมันลดลงกว่าปีที่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยากจะเพิ่มค่าการทำงานของไตไตเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลย พี่กานต์จะรวบรวมนะคะ ห้า วิธีการเพิ่มค่าไตหรือว่าการล้างพิษเรามาเริ่มกันเลยนะ กับวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยลดการทานเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะ อย่างเช่นไส้กรอกแฮมเบคอนนะคะ ปลาเค็มเนื้อเค็มนะ ในเนื้อสัตว์แปรรูปเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดเลย และมันเป็นอันตรายกับไตมากที่สุดเลยก็คือโซเดียมนั่นเองนะคะ โซเดียมหรือเกลือหรือความเค็มทั้งหลายที่ใช้ในกระบวนการแปรรูปเนื้อสัตว์เหล่านี้นะคะ มันจะมีผลนะถ้าเราทานไปเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยไตจะมีหน้าที่ในการขับเกลือส่วนเกินออกจากร่างกายนะคะ หรือว่าโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกายนั่นเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่ทานสิ่งเหล่านี้ไปเยอะๆ ไตทำงานหนักมากยิ่งขึ้น จะทำให้ค่าการทำงานของไตเนี่ยลดลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการล้างพิษไตอันดับแรกเลยก็คือให้พวกเราเนี่ยลดการทานเนื้อสัตว์แปรรูปเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยฟื้นฟูการทำงานของไตขึ้นมาได้ค่ะ มาถึงวิธีที่สองนะคะ ที่ช่วยล้างพิษในไตนะคะ ก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอนั่นเองนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอและถูกวิธีนะคะ เน้นย้ำนะคะทุกคนนะคะ ปริมาณน้ำที่เราควรดื่มนะคะ ในแต่ละวันนะควรจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะคะ โดยเน้นว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้พวกเราเนี่ยดื่มเป็นน้ำเปล่านะคะ ไม่เน้นน้ำหวานน้ำอัดลมนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยควรจะเลี่ยงเพราะว่ามันจะเสี่ยงทำให้เราเนี่ยเกิดโรคเบาหวานได้นะคะ และวิธีการดื่มน้ำที่ถูกวิธีนะคะ ก็คือให้พยายามดื่มแบบเฉลี่ยเฉลี่ยดื่มทั้งวันนะคะ ไม่ใช่ว่าดื่มแบบว่าหนึ่งลิตรตอนเช้า หนึ่งลิตรตอนเย็นอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ช่วงที่เราไม่ได้ดื่มน้ำเลย อย่างเช่นช่วงบ่ายช่วงกลางวัน ซึ่งอากาศร้อนมากๆ เราเสียน้ำเสียเหงื่อไปค่อนข้างเยอะ จะทำให้ไตของเราเนี่ยขาดน้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้องก็คือให้ดื่มเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะคะ ตอนเช้าสองแก้ว ช่วงสายๆสักหนึ่งแก้ว ตอนเที่ยงอีกสักสองแก้วอะไรอย่างนี้นะ เฉลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ถูกวิธีและปริมาณนะคะ ก็คือประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูไตได้นะคะ มาถึงวิธีที่สามนะคะ ที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการล้างพิษไตนะคะ ก็คือให้เน้นในเรื่องของการทานผักแล้วก็ผลไม้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ลดในเรื่องของข้าวแป้งน้ำตาลลงนะคะ การทานผักผลไม้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยได้รับวิตามินเกลือแร่จากผักผลไม้ได้อย่างเต็มที่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงในเรื่องของประโยชน์ของผักผลไม้ก็คือกากใยในผลไม้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกลำไส้นะคะ หรือว่าการทำความสะอาดลำไส้นั่นเองนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ลำไส้ของเราสะอาด เวลาที่เราทานอาหารเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้แร่ธาตุหรือว่าเราจะได้ประโยชน์จากอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยอย่างเต็มที่นะคะ ในทางตรงกันข้ามนะ ถ้าสมมุติว่าคุณทานผักและผลไม้น้อย คุณทานเนื้อสัตว์เยอะเกินไป คุณทานไขมันเยอะเกินไป ในส่วนของไขมันเหล่านี้จะไปเคลือบบริเวณผนังลำไส้ จะทำให้เวลาที่เราทานอาหารดีๆ ทานวิตามินดีๆเข้าไปเนี่ย การดูดซึมจะทำได้น้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นไปเพิ่มปริมาณผักและผลไม้กันด้วยนะคะ และมาถึงวิธีที่สี่นะคะ ที่ช่วยพวกเราในเรื่องของการล้างพิษไต แล้วก็ฟื้นฟูไตเสื่อมนะคะ ก็คือการลดการทานอาหารหวานจัดมันจัดเค็มจัดนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าลดได้น่าจะเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ หวานจัดถ้าเราทานของหวานบ่อยๆ จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ หรือว่าโรคเบาหวานนั่นเองนะ ถัดมาถ้าเราเป็นเบาหวานอยู่สักระยะหนึ่งมันจะทำให้เส้นเลือดทั่วร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะเสื่อมหรือว่าอักเสบเกิดขึ้นได้ รวมไปถึงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราหวานจัดบ่อยๆ จะทำให้ไตเสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ มาก็คืออาหารมันจัดนะคะ อาหารมันจัดเนี่ยมันจะทำให้ระดับไขมันในเลือดของเราเนี่ยสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์หรือว่า แอล ดี แอล นะคะ ตัวร้ายทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งเจ้าอาหารมันจัดเนี่ยจะมีผลทำให้เส้นเลือดอุดตันได้ง่ายๆ เพราะว่าไขมันมันไปอุดตันตรงบริเวณเส้นเลือดนะคะ ซึ่งจะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลง และทำให้ไตเสื่อมลงได้นะคะ และสุดท้ายอันตรายที่สุดอันนี้ก็คืออาหารที่เค็มจัดนั่นเองนะคะ อาหารที่เค็มจัดอันนี้มีผลกับไตโดยตรงเลย เพราะว่าไตมีหน้าที่ขับเกลือส่วนเกินออกจากร่างกาย เมื่อไหร่ที่เราทานเค็มจัดบ่อยๆ ความดันโลหิตสูงตามมานะคะ แล้วก็ทำให้ไตเนี่ยล้า แล้วก็ทำให้ค่าการทำงานของไตเนี่ยลดลงได้ด้วย ไตเสื่อมเร็วขึ้นมากๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมวิธีที่สี่เนี่ยสำคัญที่สุดเลย เลี่ยงหรือว่าลดอาหารหวานจัดมันจัดแล้วก็เค็มจัดนะคะทุกคนเพื่อสุขภาพของไตนะคะ สุดท้ายนะคะ วิธีที่ห้านะ อยากให้พวกเราเนี่ยดูแลโรคประจำตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานนะคะ ก็พยายามรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะ บางคนอาจจะต้องใช้ยานะ อาจจะเป็นยากินหรือว่าอาจจะเป็นยาฉีดนะคะ วิธีการที่เราจะสามารถรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมได้เนี่ยไม่ใช่พึ่งยาอย่างเดียวนะคะ ต้องในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทานยาอย่างเดียว แต่เรายังกินหวานอยู่ เรายังกินน้ำตาลเยอะอยู่ เรายังกินขนมหวานบ่อยอยู่อะไรอย่างนี้นะ มันจะทำให้ ยาเบาหวานเนี่ยจะต้องเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งอันนี้เนี่ยไม่เป็นผลดีกับร่างกายนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นผลดีกับไตด้วยการที่ต้องทานยาเยอะๆนะคะยาทุกตัวย่อยสลายที่ตับและขับออกที่ไตนะคะทุกคนมันเป็นการเพิ่มภาระงานของไตอีกทางหนึ่งด้วยนะร่วมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราเป็นโรคเบาหวานและเราคุมเบาหวานไม่ได้เส้นเลือดเราจะอักเสบและตีบแข็งทั่วร่างกายนะคะทำให้ไตเสื่อมเร็วมากๆเลยนะคะอันนี้ถ้าใครที่มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานพยายามนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมกับการใช้ยานะและถัดมาก็คือในกลุ่มของโรคความดันโลหิตสูงนะคะให้อยู่ พยายามรักษาระดับความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมกับการใช้ยาอีกเช่นเดียวกันนะคะพฤติกรรมที่ทำให้ความดันโลหิตสูงนะอย่างเช่นการกินเค็มนะคะการชอบปรุงเยอะๆนะนอนไม่หลับภาวะเครียดอะไรอย่างนี้นะคะสามสี่สาเหตุนี้จะทำให้ระดับความดันโลหิตของเราเนี่ยสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเน้นย้ำว่าให้ไปแก้ที่สาเหตุนะคะก็จะสามารถที่จะลดระดับความดันโลหิตลงมาได้และที่สำคัญก็คือสามารถที่จะลดปริมาณยาที่ใช้ลงมาได้ด้วยนะคะได้ประโยชน์สองต่อนะคะทุกคนก็ครบจบลงไปแล้วกับห้าวิธีล้างพิษไตนะแก้ภาวะไตเสื่อมฟื้นฟูไตได้ด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวพี่กานต์จะทวนให้พวกเราซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะพวกเราจะได้นำไปปฏิบัติกับตัวเองนะคะใครที่แบบว่าค่าไตเพิ่งลดลงนะแค่ระยะที่หนึ่งระยะที่สองซึ่งสามารถที่จะฟื้นฟูได้ด้วยตัวเองยังไม่ต้องใช้ยาหรือว่ายังไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องของการฟอกเลือดอะไรอย่างนี้นะคะไปทำตามนี้นะมันจะเพิ่มค่าไตของคุณได้นะคะหนึ่ง ลดการทานเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะอย่างเช่นไส้กรอกแฮมเบคอนปลาเค็มเนื้อเค็มนะคะสอง ดื่มน้ำให้เพียงพอและถูกวิธีนะคะโดยที่ปริมาณก็คือประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตรและวิธีการที่ถูกต้องนะคะก็คือการดื่มแบบเฉลี่ยเฉลี่ยไปทั้งวันนะคะห้ามหนักไปทางเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะวิธีที่สามก็คือเน้นให้พวกเราเพิ่มการรับประทานผักแล้วก็ผลไม้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะอันที่สี่ลดอาหารหวานจัดมันจัดแล้วก็เค็มจัดนะคะเพราะว่าอาหารสามชนิดนี้จะเป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้โรคประจำตัวของเราเนี่ยอาการแย่ลงนะคะและสุดท้ายนะคะวิธีที่ห้าก็คือให้พวกเราเนี่ยดูแลโรคประจำตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะคุมระดับไขมันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการล้างพิษไตแก้ปัญหาเรื่องไตเสื่อมแล้วก็เพิ่มค่าไตได้ในที่สุดนะคะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะและตอนนี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะติดตามสาระดีๆจากพี่กานต์ได้นะคะในหลายๆช่องทางนะทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะและถ้าหากว่าใครที่ไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะก็สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะพี่กานต์จะส่งข้อมูลดีๆสาระดีๆทางด้านสุขภาพเนี่ยส่งตรงถึงมือถือเราทุกๆเช้านะคะขอให้ทุกคนมีความสุขการใช้ชีวิตแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ